โอเค
มาเตรียมแคปค่ะ สี่หมื่นหกพันสามร้อย คน จะบอกว่า เน้น สามหางนี้ หางสุดท้าย จุดแล้วได้ตัวนี้ สั่นพับๆแล้วเนี่ย คืออะไรอะ
หืม
ทำไมทำท่างั้นอะ
เปล่า
ตัวสุดท้ายอย่ากรีดนะ ใครเห็นแล้วอะ
แทงไม่ได้ไงก็เลย
อ่ะ มันคือมันไปไกลแท้ เขาไม่รักทั้งสองลุงหนูเกลียดทั้งสองลุงอะค่ะ แคปหน้าจอนะคะ จะบอกว่า ไม่อยากหันกล้องให้ดูนะแต่ว่าเลขธูปปู่จุดมาแล้วมันได้นี้ เพราะว่าเดี๋ยวแคปไปลงกันมั่วนะคะ คืออันนี้อันนี้เป็นตัวเน้นนะคะอันนี้เป็นตัวเน้นสามหางนะคะอันนี้เป็นตัวเน้นสามหางของหนึ่งนะคะ แคปแล้วออกได้เลยค่ะแคปแล้วกดออกได้เลย ใครรอ ซี เอฟ สินค้าต่อรอแป๊บหนึ่งนะคะ คนดูมากคนดูน้อยหนึ่งไม่ได้ซีเรียสค่ะเพราะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะอันหนึ่งจะบอกก่อนนะคนดูมากคนดูน้อยไม่ซีเรียสหนึ่งไลค์ตั้งแต่คนดูหลักสิบขึ้นไปหลักร้อยขึ้นไปหลักพันขึ้นไปหลักหมื่นจนขึ้นไปหลักแสนขึ้นไปหลักครึ่งล้านห้าแสนหนึ่งก็ไลค์มาแล้วเพราะฉะนั้นคนดูจะมากจะน้อยหนึ่งไม่ได้เอาจิตเอาใจมาผูกมัดกับคนดูมีคนแค่เข้ามาคอมเมนต์คุยกับหนึ่งหนึ่งก็ดีใจแล้วนะคะมาคอมเมนต์คุยกับหนูหนูก็ดีใจแล้ว ให้พอแบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้เหงาหงอย อยู่เพียงผู้เดียวเดียวดายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนึ่งไม่ต้องการคำชื่นชม